เรื่องพฤติกรรมของสัตว์นะครับ หรือ animal behavior นะครับรูปที่ได้เห็นนักเรียนเห็นก็คือรูปของคางคกใช่ไหมครับที่กำลังกินแมลงชนิดหนึ่งนะครับ สัตว์เนี่ยมีพฤติกรรมเพื่อความอยู่รอดนะครับและมีการมีพฤติกรรมเพื่อตอบสนองต่อสิ่งเร้านะครับ ตรงนี้อ่ะเราไปดูนะครับพฤติกรรมคืออะไรพฤติกรรมนะครับหรือ behavior เป็นปฏิกิริยานะครับที่สิ่งมีชีวิตแสดงออกมาเพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมทั้งภายนอกและภายในของสิ่งมีชีวิตนั้นๆกลไกการเกิดพฤติกรรมจะมีลำดับตามแผนภาพดังนี้นะครับเริ่มจากอันแรกเลยคือต้องมีสิ่งเร้ามาก่อน สิ่งเร้ามานะครับไปกระตุ้นหน่วยรับความรู้สึกนะครับไปที่ระบบประสาทส่วนกลางระบบประสาทส่วนกลางคือ ซี เอ็น เอส คือสมองและไขสันหลังมีการประมวลผลนะครับแล้วก็ไปที่หน่วยปฏิบัติงานทำให้เกิดพฤติกรรมเกิดขึ้นอันนี้คือกลไกการเกิดพฤติกรรมนะครับตอนแรกและต่อไปเราจะพูดถึงพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดนะครับพฤติพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดเราจะเรียกว่า innate behavior หรือ inherited behavior ก็ได้นะครับเอ่อเป็นพฤติกรรมแบบง่ายๆนะครับที่มีแบบแผนแน่นอนนะครับและมีลักษณะเฉพาะในสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันนะครับ สามารถถ่ายทอดลักษณะ ทางพันธุกรรมนี้นะครับโดยไม่ต้องเรียนรู้มาก่อน นะครับลักษณะแบบนี้นะครับที่เราอาจจะเรียกว่าได้ว่ามันเป็น FAP นะครับหรือ Fixed Action Pattern ก็ได้นะครับ พฤติกรรมที่ตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตนะครับเราเรียกว่า orientation นะครับซึ่งพฤติกรรมที่มีมาเกิดมาแต่กำเนิดตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะแบ่งออกเป็น อันหนึ่งนะฮะอันแรกก็คือ kinesis นะครับอันที่สองคือ taxis อันที่สามคือ reflex และข้อที่สี่ก็คือ reflex ต่อเนื่องนะครับหรือว่า chain of reflex ครับ อันต่อไปเรามาดูพฤติกรรมแรกนะครับสำหรับพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดก็คือพฤติกรรมที่เราเรียกว่าเป็นพฤติกรรมแบบ kinesis นะครับ พฤติกรรมแบบ kinesis นั้นจะเป็นการเคลื่อนที่เข้าหาหรือหนีนะครับเข้าหาก็ได้หนีก็ได้นะครับโดยไม่มีทิศทางแน่นอนนะครับโดยไม่มีทิศทางแน่นอนคือมีการเคลื่อนที่แบบสเปะสปะไปนั่นเองพบในพวกโปรตีสนะครับหรือสัตว์ชั้นต่ำที่ยังไม่มีระบบประสาทที่เจริญดีพอนะครับตัวอย่างเช่นการเคลื่อนที่เข้าหาฟองแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับหรือบริเวณสภาพที่มีกรดอ่อนๆของพารามิเซียมนะครับการเคลื่อนที่หนีแสงสว่างนะครับของอะมีบานะครับการเคลื่อนที่ ของเหาไม้ในสภาวะที่มีความชื้นน้อยๆนะครับการ หยุด วิ่งวุ่นไปมาของแมลงสาบเมื่อชนอะไรสักอย่างหนึ่งหรือกุ้งเต้นนะครับ ตัวกะปินะครับที่ดีดไปดีดมาในที่แห้งและจะอยู่เฉยๆนะครับในในที่ที่มีที่ชื้นนะครับในที่ที่มันชอบลักษณะแบบนี้เป็นไคเนซิสทั้งหมดนะครับในตัวอย่างในรูปนี้นะครับก็จะเป็น ตัวที่เราเรียกว่า pill พัก pill bug นะครับ pill bug ตรงนี้ก็จะ มีการเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับอย่างไม่มีทิศทางแน่นอนจนไปเจอที่ที่มันชอบในสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับมันก็จะอยู่ในที่ที่มัน อยู่ตรงนั้นนะครับเราเรียกแบบนี้ว่า kinesis คือเคลื่อนที่ไปหาสิ่งเร้าแต่ไม่มีทิศทางแน่นอนนะต่อไปมาดูแบบที่สองคือพฤติกรรมแบบ taxis นะครับ T A X I S คล้ายๆกับแท็กซี่เรียกไปไหนก็จะไปถึงทางนั้นถูกไหมฮะมีทิศทางแน่นอนเป็นดังนั้นพฤติกรรมแบบ taxis ก็คือเป็นการเคลื่อนที่เข้าหาหรือหนีสิ่งเร้าอย่างมีทิศทางแน่นอนนักเรียนขีดคำว่าอย่างมีทิศทางแน่นอนนะครับเพราะมีหน่วยรับความรู้สึกที่เจริญดีพอแล้วจะพบในโปรตีสและสัตว์ชั้นต่ำบางชนิดนะครับตัวอย่างเช่นการเคลื่อนที่เข้าหาแสงของยูกีนาพลานาเรียแมลงเม่าและเห็บบางชนิดนะครับการเคลื่อนที่หนีแสงของหนอนแมลงวันและลูกน้ำยุงลายนะครับตรงนี้จะมีทิศทางแน่นอนการบินเข้าหาแหล่งอาหารของค้างคาวตามเสียงสะท้อนนะครับที่เรียกว่าอัลตราโซนิกตรงนี้ก็ถือว่ามันเป็น taxis เหมือนกันคือมุ่งไปเลยว่าจะไปทางไหนแล้วก็ไปทางนั้นนะครับไม่ใช่ไปทางซ้ายทางขวาไปแบบมั่วๆซั่วๆไม่ใช่ taxis เนี่ยจะเป็นแบบ ฉันเห็นสิ่งเร้าและฉันจะมุ่งไปทางนั้นนะครับอันนี้จะเรียกว่า taxis คือมีทิศทางแน่นอนต่อไปมาดูพฤติกรรมที่สามที่เราเรียกว่าแบบ reflex นะครับพฤติกรรมแบบ reflex จะเป็นพฤติกรรมการตอบสนองแบบทันทีทันใดต่อสิ่งเร้าโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากสมองนะครับอันนี้จะเกิดเร็วขึ้น เร็วมากเลยนะครับเพราะว่ามีแบบแผนการตอบสนองที่ไม่ซับซ้อนนะครับก็คือจาก ตัวรับสัญญาณนะครับไปที่ไขสันหลังนะครับแล้วก็เข้าไปสู่ effector เลยตรงนี้นะครับที่เรียกว่า reflex action นะครับตรงนี้ก็จะพบในสัตว์ที่มีระบบประสาทเจริญดีแล้วนะครับเช่นการชักเท้าหนีเมื่อเหยียบตะปูนะครับการหดมือหนีเมื่อถูกไฟการพริบตาเมื่อมีฝุ่นการไอการจามนะครับเมื่อเกิดการระคายเคืองนะครับการหดตัวของหอยไปอยู่ในเปลือกลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะที่เกิดเพียงเสี้ยวนาทีนะครับพฤติกรรมแบบนี้เราจะเรียกว่า reflex ทั้งหมดนะครับต่อไปนะครับเป็นพฤติกรรมที่สี่ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดก็คือพฤติกรรมที่เรียกว่า reflex ต่อเนื่องนะครับหรือ chain of reflex Chain of reflex หรือ reflex ต่อเนื่องเป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดนะครับ แสดงออกได้นะครับ โดยไม่ต้องผ่านการเรียนรู้นะครับ มีแบบแผนที่แน่นอน ในสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะครับ เราจึงอาจจะเรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่เป็นสัญชาตญาณหรือเรียกว่า instinctive behavior ก็ได้นะครับ มีการตอบสนองนะครับ ต่อการแสดงออกนะครับแบบต่อเนื่องและเป็นลำดับ โดยพฤติกรรม reflex นะครับที่เกิดขึ้นก่อนจะกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมต่อไปต่อเนื่องไปเป็นลำดับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับพฤติกรรมที่เกี่ยวจะเป็นพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์ การเลี้ยงดูลูกอ่อน การสร้างสร้างรังที่อยู่อาศัยนะการหาอาหารนะครับ การอพยพนะครับ พวกนี้จะพบในแมลงปลาสัตว์เลื้อยคลานและก็นก ตัวอย่างเช่นการสร้างรังของนกนะครับ การชักใย การสร้างเปลือกหุ้มไข่ของแมงมุมนะครับ การฟักไข่และการดูแลเลี้ยงลูกอ่อนของไก่ การดูดนมของทารก การขิ้งกลิ้งไข่เข้ารังของห่านเกเล็กเกแลกนะครับ พวกนี้นะครับก็จะ ถามว่าต้องสอนมันไหมไม่ต้องสอนนะครับ แต่มันก็สร้างขึ้นเอง การสร้างรังของผึ้งแบบนี้เราก็ถือว่ามันเป็น reflex แบบต่อเนื่องหรือ chain of reflex นะครับ คือทำโดยไม่ต้องสอนเป็นสัญชาตญาณ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูหัวข้อที่เกี่ยวกับข้องกับพฤติกรรมการเรียนรู้นะครับ เมื่อกี้เราพูดถึง พฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดนะครับ ซึ่งมี สี่ อย่างนะครับ สรุปก็คือ kinesis taxis reflex chain of reflex นะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงพฤติกรรมการเรียนรู้ที่เราเรียกว่า learning behavior นะครับ learning behavior คือพฤติกรรมที่การเรียนรู้ซึ่งเกิดจากประสบการณ์ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงโตโตเต็มวัยนะครับทำให้มีการแสดงออกที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนและมีประสิทธิภาพ มีหลายรูปแบบนะครับ อันแรกก็คือแบบที่เรียกว่า habituation habituation เป็นพฤติกรรมที่เป็นภาษาไทยก็คือความเคยชินนะครับ ความเคยชินนักเรียนจดไปเพิ่มด้วย เป็นพฤติกรรมของสัตว์ที่ลดปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่ไม่เป็นอันตราย ทั้งๆที่สิ่งเร้านั้นยังคงกระตุ้นอยู่นะครับ พบในสัตว์ที่มีระบบประสาทเจริญดีแล้ว และสามารถจดจำสิ่งเร้าที่มากระตุ้น และแยกได้ว่าสิ่งเร้าใดมีอันตรายหรือไม่นะครับ ตัวอย่างเช่น สุนัขจะเห่าหอนนะครับ แล้วตกใจไม่ได้ยินเสียงเครื่องบินในครั้งแรก ต่อมาเมื่อได้ยินซ้ำๆจนเคยชินก็ไม่ตอบสนองอีก เพราะไม่ได้มีผลต่อตัวเองนะครับ หรือกรณีที่สองเช่น ลูกนกจะตกใจกลัวทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเหนือหัวจึงหมอบลง ต่อมาจึงเรียนรู้ที่จะหมอบเฉพาะศัตรูอย่างเช่นเหยี่ยวนะครับ แต่ถ้าเป็นนกชนิดอื่นๆที่ไม่เป็นอันตราย หรือใบไม้ที่หล่นร่วงลงมานะครับ ก็จะไม่ตอบสนองนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็เป็นความเคยชินเหมือนกัน นกจะตกใจและบินหนีนะครับ เมื่อเห็นหุ่นไล่กาในครั้งแรกๆนะครับ แต่เมื่อ เอ่อเวลาต่อมา ก็มาใกล้หุ่นไล่กา ก็ไม่เห็นหุ่นไล่กาทำอะไรนะครับ ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆ พอรู้ว่าไม่เป็นอันตรายต่อไป นกตัวนี้ก็จะไม่กลัวหุ่นไล่กาอีกต่อไป ก็ถือว่าเป็นความเคยชินนะครับ ลักษณะนี้ก็เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นภาพนะครับที่ทำให้นักเรียนเห็นว่านกตัวนี้ตอนแรกเนี่ยหมอบทุกสิ่งอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นใบไม้ ไม่ว่าจะเป็นนกที่ไม่เป็นอันตรายหรือว่าจะเป็นเหยี่ยวนะครับ any object เนี่ยเธอหมอบอย่างเดียวเลย ต่อมาเนี่ยเขาก็ได้เรียนรู้ว่า อ๋อ ตรงนี้เนี่ยนะทั้งนกนะครับ แล้วก็ใบไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เป็นอันตรายต่อเขานะ เขาไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ ถือว่ามันเป็นความเคยชิน แต่เขาจะตอบสนองต่อ unfamiliar นะครับ ก็คือตอบสนองต่อเหยี่ยวนะครับ เรียนรู้ว่าอ่ะตรงนี้เนี่ยมันทำอันตรายนะครับ ก็จะเลือกตอบสนองต่อสิ่งที่เป็นอันตรายเท่านั้น แต่จะเพิกเฉยต่อสิ่งที่ไม่เป็นอันตรายต่อตัวมันเองนะครับ ลักษณะแบบนี้เรียกว่า habituation นะครับ อันที่สองคือพฤติกรรมแบบฝังใจที่เราเรียกว่า imprinting behavior เป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ เพื่อตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่ประสบเป็นครั้งแรกนะครับของชีวิตนะครับ เป็นความฝังใจที่เกิดขึ้นและจดจำไปตลอดชีวิต หรือฝังใจเพียงระยะหนึ่งเท่านั้นนะครับ ตัวอย่างเช่นการเดินตามวัตถุที่มีการเคลื่อนไหวหรือเสียงจากการมองเห็นครั้งแรกของลูกเป็ดไก่หรือห่านหลังฟักออกจากไข่นะครับ ซึ่งมันก็จะมีระยะเวลาที่เราเรียกว่า critical period critical period เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราเรียกว่าช่วงวิกฤตนะครับ เป็นช่วงเวลาที่แสดงพฤติกรรม ถ้าเกินระยะนี้แล้วเนี่ยจะแสดงพฤติกรรมน้อยลง เช่นสัตว์ปีกจะมี critical period ประมาณ สิบห้า ชั่วโมงดังนั้นภายใน สิบห้า ชั่วโมงเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะต้องแสดงออกมาหรือว่าอาจจะมีการตามสิ่งมีชีวิตที่มันเห็น แต่ว่าถ้าเกินระยะ สิบห้า ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่มีพฤติกรรมฝังใจก็ได้นะครับ การวางไข่นะครับ ที่ดอกหรือผลไม้นะครับที่ยังอ่อนอยู่ของแมลงวันทองหรือแมลงหวี่เนี่ยเนื่องจากว่ามันจำกลิ่นได้กลิ่นนั้นมันฝังใจนะครับตั้งแต่แรกมันมันแรกเกิดเลยนะครับซึ่งก็เหมือนกับลักษณะของปลาแซลมอนปลาแซลมอนปลาแซลมอนเนี่ยมันจะว่ายจากทะเลนะครับแล้วก็ไปวางไข่นะครับในแม่น้ำที่สูงขึ้นแล้วตรงปลาแซลมอนเนี่ยเวลาเวลาที่มันออกมาเป็นตัวอ่อนแล้วเนี่ยมันก็จะกลับไปที่เอ่อเอ่อไปที่ทะเลเหมือนเดิมใช่ไหมครับแล้วเวลามันจะกลับมาวางไข่เอ๊ะทำไมไอ้ปลาแซลมอนมันว่ามันจำได้ว่ามันมันต้องกลับมาวางไข่ที่เดิมเพราะว่ามันเกิดพฤติกรรมการฝังใจตั้งแต่มันเล็กๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมที่เราเรียกว่า imprinting behavior ต่อไปก็จะเป็นพฤติกรรมแบบที่สามก็คือพฤติกรรมแบบลองผิดลองถูกหรือ trial and error นะครับเป็นพฤติกรรมที่เรียนรู้จากการได้ทดลองทำดูก่อนแล้วเลือกตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่เกิดผลดี นะครับและเรียกหลีกเลี่ยงที่จะตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่ให้ผลเสียหรือเกิดอันตรายนะครับตัวอย่างเช่นการเคลื่อนที่ของไส้เดือนไปในกล่องรูปตัว T นะครับหลังจากทดลองซ้ำๆประมาณสองร้อยครั้งเนี่ยไส้เดือนจะเลือกถูกทางแล้วก็คือไปทางที่มืดและชื้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ก่อนฝึกเนี่ยมันก็จะ ไป ถูกเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนั้นเวลาทดลองซ้ำๆหลายๆครั้งเนี่ยจึงทำให้รู้ว่าสัตว์เนี่ยมีการเรียนรู้นะครับว่าถ้าตรงนั้นมันไม่ดีมันก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปอีกทางหนึ่งนะครับในตัวอย่างตรงนี้นะครับก็คือเป็นรูปของ โทสก็คือคางคกนะครับที่กำลัง กลืน ผึ้งเข้าไป คางคกเนี่ยนะครับมันต้องมีบทเรียนก่อนว่ามัน มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่รู้เลยว่าแมลงชนิดไหนกินได้กินไม่ได้แต่เมื่อมันตวัดลิ้นไปแล้วไปเจอสมมติว่ามันมันมันตวัดลิ้นไปกินผึ้งนะครับมันก็โดนผึ้งต่อยนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ว่าครั้งต่อไปเนี่ยนะครับเจ้าคางคกตัวนี้ก็จะไม่กินผึ้งอีกแล้วนะครับก็ถือว่าเป็น experience หรือประสบการณ์ของมันทำให้เกิดการลองผิดลองถูกเกิดขึ้นนะครับเหมือนกับเราลองกินมะระถูกไหมฮะลองกินมะระแล้วรู้สึกขมนะครับครั้งต่อไปเราก็จะไม่กินแต่บางคนบอกว่ากินมะระแล้ว รู้สึกว่าอ่ะมันไม่ค่อยขมเท่าไหร่เราก็กินต่อไปลักษณะนี้ก็คือการลองผิดลองถูกนะครับแต่มนุษย์เนี่ยนะฮะจะมีพฤติกรรมการใช้เหตุผลทำให้บางคนเนี่ยถึงแม้ว่าละจะขมเนี่ยแต่ก็ใช้เหตุผลว่ามะระเนี่ยมันมี หวานเป็นลมขมเป็นยาแบบนี้นะครับอ่ะเรามันก็จะเป็นพฤติกรรมที่สูงขึ้นต่อไปเป็นพฤติกรรมแบบมีเงื่อนไขนะครับหรือ conditioning เป็นพฤติกรรมการเรียนรู้ที่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าแท้และสิ่งเร้าที่เป็นเงื่อนไขร่วมกันนะครับเมื่อกระตุ้นโดยสิ่งเร้าที่เป็นเงื่อนไขเพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็สามารถที่จะทำให้มันแสดงพฤติกรรมอย่างเดิมได้ตัวอย่างเช่น สุนัขกับอาหารถูกไหมฮะสุนัขเนี่ยพอเราเห็นอาหารซึ่งเป็นสิ่งเร้าแท้เนี่ยน้ำลายจะไหล นะครับ แล้วเราก็เอาอาหารกับเสียงกระดิ่งเนี่ยไปวางเงื่อนไขนะครับอันนี้จากการทดลองนะครับของพาฟลอฟนะครับก็มีการนำอาหารและเสียงกระดิ่งนะครับไป ไปในขณะที่ให้อาหารเนี่ยก็สั่นกระดิ่งไปด้วยนั้นหมาเนี่ยขณะที่น้ำลายไหลเพราะเห็นอาหารเนี่ยก็ได้ยินเสียงกระดิ่งไปด้วยดังนั้นอาหารเป็นสิ่งเร้าแท้ เสียงกระดิ่งเป็นสิ่งเร้าที่เราไปทำไมฮะวางเงื่อนไขเอาไว้ดังนั้นน้ำลายก็จะไหลพอครั้งที่สามถึงแม้ว่าสุนัขจะไม่เห็นอาหารแต่ได้ยินเสียงกระดิ่งน้ำลายก็จะไหลลักษณะพฤติกรรมแบบนี้ก็คือพฤติกรรมวางเงื่อนไข นะครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเวลาครูสอนนะครับครูอาจจะถือไม้เอาไว้แต่เราไม่ได้ตีเด็กนะเราไม่ได้ตีนักเรียนแต่เรา ในขณะที่เราดุนักเรียน นะครับเราดุนักเรียนจะใช้เสียงดังในขณะเดียวกันเราก็จะตีโต๊ะไปด้วย เอาไม้นั่นแหละไปตีโต๊ะนะครับทำให้เกิดเสียงดังนักเรียนก็จะหยุด ถูกไหมฮะ นักเรียนจะแล้วคราวหลังเราไม่ต้องพูดเสียงดังแล้ว เราแค่ตีไม้เราก็เด็กนักเรียนได้ยินเสียงไม้เด็กนักเรียนรู้เลยว่าครูไม่พอใจที่นักเรียนคุยใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมแบบวางเงื่อนไขเหมือนกัน แต่ถ้าคุณครูตีบ่อยๆตีโต๊ะบ่อยๆแล้ว นักเรียนรู้ว่าตีโต๊ะไปครูก็ไม่ได้ทำอะไร ใช่ไหมก็จะกลายเป็นพฤติกรรมความเคยชินถูกไหมครับอ่าเป็นสิ่งเราที่ไม่ได้ทำอันตรายต่อเขาอันเนี้ยนักเรียนสามารถที่จะลองไปคิดเล่นๆดูนะครับว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับนักเรียนเป็นพฤติกรรมแบบไหนก็ได้นะต่อไปนะครับมาดูพฤติกรรมที่ห้านะครับคือพฤติกรรมแบบการใช้เหตุผลหรือ reasoning พวกเราเนี่ยจะมีพฤติกรรมแบบนี้นะสูงที่สุดเพราะว่าเรามีสมองที่ค่อนข้างที่จะเจริญเติบโตได้ดีแล้วนะคะเป็นพฤติกรรมการเรียนรู้ขั้นสูงสุดและนำมานำประสบการณ์ในอดีตเนี่ยนะเป็นมวลความรู้เนี่ยเอามาใช้กลายเป็นประสบการณ์ใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าพฤติกรรมการใช้เหตุผลเนี่ยทำเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือการแก้ปัญหาในสถานการณ์ใหม่ได้พฤติกรรมแบบนี้นะครับจะไม่พบในสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับส่วนสัตว์มีกระดูกสันหลังจะเห็นได้ชัดเจนในคนและลิงเท่านั้นนะครับตัวอย่างเช่นลิงชิมแปนซีนะครับจะใช้กล่องมาวางซ้อนกันเพื่อให้สามารถไปหยิบกล้วยในที่สูงได้อย่างเช่นเราแขวนกล้วยไปไว้บนเพดานเนี่ยนะครับแล้วเรามีกล่องให้ลิงชิมแปนซีลิงชิมแปนซีก็เอากล่องมาซ้อนกันแล้วก็ไปหยิบกล้วยในที่สูงได้เด็กสามารถเดินอ้อมรั้วไปไขกุญแจหรือไปเดินอ้อมรั้วไปเอากุญแจออกมาไขได้นะครับหรือไขกุญแจออกมาหยิบอาหารนอกรั้วได้อันนี้ก็คือพฤติกรรมการใช้เหตุผลนั่นเอง ครับต่อไปนะครับเป็นพฤติกรรมทางสังคมนะครับพฤติกรรมทางสังคมเป็นการส่งสัญญาณให้สัตว์ชนิดเดียวกันหรือต่างชนิดกันนะครับมาแสดงพฤติกรรมออกมาทำให้สัตว์นั้นดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับตัวอย่างเช่นการสื่อสารด้วยท่าทางที่เรียกว่า visual communication เช่นการขยับปีกขึ้นลง และการถูขาตัวเองของแมลงวันเพศผู้ เพื่อเกี้ยวพาราสีก่อนจะผสมพันธุ์ การรำแพนหางอวดหางของนกยูงเพศผู้ หรือการเต้นรำส่ายหัวไปมานะครับของนกกระเรียนนะครับ เพื่อเกี้ยวพาราสีเพศเมีย การเต้นรำของผึ้งเพื่อบอกแหล่งที่อยู่อาศัยนะครับ ถ้าเต้นเป็นวงกลมเริ่มต้นนะครับ โดยการตามเข็มนาฬิกาและทวนเข็มนาฬิกาแสดงว่าอาหารอยู่ใกล้ๆ ห่างจากรังไม่เกิน เจ็ดสิบ เมตรนะครับ เต้นแบบเลขแปดหรือเต้นส่ายท้องที่เรียกว่า Waggle Dance เริ่มต้นนะครับ โดยการเต้นตามเข็มนาฬิกาในวงแรก แล้วก็ทวนเข็มนาฬิกาในวงที่สอง แสดงว่าอาหารนั้นอยู่ไกลกว่ารังเกินมากกว่า เจ็ดสิบ เมตร ต่อไปเป็นการสื่อสารด้วยเสียงที่เรียกว่า Sound Communication นะครับ จะเป็นการใช้เสียงร้องของกบตัวผู้นะครับ ชะนีตัวเมียเพื่อกระตุ้นนะครับให้เพศตรงข้ามได้ยินแล้วก็มาผสมพันธุ์ การใช้เสียงสะท้อนกลับของค้างคาวนะครับ เพื่อหาแหล่งอาหารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Waggle Dance ของผึ้งนะครับ มีการเต้นตามเข็มนาฬิกา แล้วก็เต้นทวนเข็มนาฬิกาตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะของ Wiggle Dance หรือ Waggle Dance นะครับของผึ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวบอกนะครับว่าอันนี้คือวงแรก เต้นแล้วก็มาวงที่สองนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะบอก direction of food source ก็คือแหล่งของอาหารได้นะครับ How bee work the work the waggle dance นะครับ อันนี้คือลักษณะการเต้น waggle dance ของผึ้งนะครับ เป็นลักษณะของ visual communication นะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็การเต้นของผึ้งนะครับ รัศมีของวงที่เต้นก็บอกรัศมีของอาหารจากแหล่งที่มันอยู่ด้วยนะครับ โดยใช้แกนของดวงอาทิตย์นะครับ กับรังที่มันอยู่นะครับ ในการเต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะนะครับ Waggle Dance นะครับของผึ้ง ต่อไปเป็นการสื่อสารด้วยการสัมผัสนะครับ ที่เรียกว่า tactile communication พบในสัตว์ชั้นสูงเป็นส่วนใหญ่นะครับ แสดงถึงความเป็นมิตร ความอ่อนน้อม และมีผลต่อพัฒนาการทางอารมณ์นะครับ ตัวอย่างเช่น สุนัขเลียปากสุนัขตัวอื่นที่เหนือกว่านะครับ ลิงชิมแปนซีจะยื่นมือให้กับตัวที่ อ่อนกว่าตัวที่มีอำนาจเหนือกว่านะครับก็คือมันจะแสดงว่ามันอ่อนกว่ามันก็จะยื่นมือให้เขานะครับให้เขาจับในลักษณะที่ว่ามันจะยื่นหงายมือยื่นไปให้นะครับ ลูกนกนางนวลนะครับ จะจะงอยปากนะครับจะใช้จะงอยปากนะครับจิกที่จะงอยปากของแม่นะครับเพื่อให้แม่นั้นคายอาหารออกมาให้ ต่อไปเป็นการสื่อสารด้วยสารเคมีนะครับก็คือฟีโรโมน มดนะครับจะปล่อยสารบางอย่างเพื่อนำทางนะครับหมาจะฉี่รดสิ่งต่างๆเพื่อบอกอาณาเขตของมัน นะครับผีเสื้อตอนกลางคืนนะครับหรือแมลงสาบจะปล่อยสารออกมาดึงดูดเพศตรงข้ามเป็นต้นนะครับนี่ก็เป็นการสื่อสารนะครับของสิ่งมีชีวิตนะครับทั้งหมดนะครับก็จะเป็นเรื่องของพฤติกรรมนะครับให้นักเรียนไปทบทวนเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับขอให้นักเรียนโชคดีนะครับแล้วก็ไปทบทวนบทเรียนด้วยครับ